สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีตาโขนไม่ใช่ผีที่น่ากลัว แต่คือผีแห่งรอยยิ้ม เป็นผีสมมุติที่ชาวบ้านแต่งตัวเลียนแบบขึ้นมา โดยใช้วัสดุพื้นบ้านง่ายๆ อย่างโคนและก้านมะพร้าว ร่วมกับหวดนึ่งข้าวเหนียว แล้วแต่งแต้มสีสันสดใส เติมลูกเล่นแฟนตาซีให้ดูสนุกสนาน จนกลายเป็นผีที่ไม่มีความน่าสะพรึง แต่เต็มไปด้วยความขี้เล่น พวกเขาจะออกมาหยอกล้อกับผู้คนในงานเทศกาลบุญหลวง และงานแห่ผีตาโขน ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดเลย เมื่อสิ้นสุดเทศกาล หน้ากากและเครื่องแต่งกายทั้งหมด จะถูกนำไปลอยลงแม่น้ำ เป็นการส่งคืนผีตามความเชื่อให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ ต้นกำเนิดของผีตาโขน มีตำนานเล่าว่า เมื่อครั้งพระเวสสันดรและนางมัทรีจะออกจากป่าเพื่อเดินทางกลับสู่เมือง เหล่าผีป่าและสัตว์น้อยใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่ร่วมกัน ต่างพากันแฝงตนมากับชาวบ้าน เพื่อร่วมส่งเสด็จทั้งสองด้วยความอาลัยรัก ผีเหล่านั้นจึงถูกเรียกว่าผีตามคน หรือสำเนียงพื้นถิ่นเรียกว่าผีตาขน และกลายมาเป็นผีตาโขนที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ ผีตาโขนจึงไม่ใช่ผีที่มาหลอกหลอน แต่คือผีแห่งความผูกพัน ผีแห่งการละเล่น และผีแห่งความทรงจำร่วมกันของชุมชน เพราะสุดท้ายสิ่งที่เรียกว่าผีอาจไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่อาจมีไว้ให้เราเข้าใจ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เรามารับชมรับฟัง กับเรื่องเล่าและประสบการณ์ของผู้ที่เคย ประสบการณ์ตรงกับสิ่งลี้ลับนะฮะกันเลยในค่ำคืนนี้ นะครับและค่ำคืนนี้ผมอยู่กับ พี่
ยะสัตสวิน
แหมชื่อเรียกไม่ง่ายเลยนะครับ <laughs> ยศสวิน
ครับชื่อเล่นกับปอมครับผม
ชื่ออะไรพี่กระปอมนะฮะกระปอมงั้น
ครับผม
สำหรับคืนนี้พี่จะมาเล่าเรื่อง
ผีคนท้องคือเป็น รูปคนท้อง เสื้อผ้า เกี่ยวกับไอ้ที่เขาใส่ชุดท้องอ่ะ
อ๋อ
ครับผม
ครับครับเป็นไงครับเรื่องราว
โอ้ พูดมันแล้วมัน แบบ นั่นเลยอ่ะคือจะเอากันยังไงแบบไหนไปกันสองคน ลูกพี่กับลูกน้อง วันนั้นมันมีงานพูดถึงอยู่ที่อายุประมาณ25อยู่ที่ชัยภูมิ ในเส้นทางนี้เส้นทางเปี่ยว มันจะเปี่ยวมากมันจะเป็นทางลูกรัง คือมันจะขรุขระขรุขระไปแล้วระยะทางไอ้หมู่บ้านเนี้ยที่จะไปมันเป็นงานบุญเดือน3งานประจำปี5 วัน 5 คืน มันก็จะมีหมอลำลำวงมวยอะไรพวกเนี้ยงานที่ประถะมันน่าดูอ่ะเราก็ต้องไปกัน ก็มีมอเตอร์ไซค์ คันหนึ่งไปสองคนลูกพี่กับลูกน้องเขาเรียกลูกน้าใช่ไหม ลูกน้า ไปกันสองคนก็ไปแต่หัววันแหละก็ไปดูนู่นดูนี่ไปกว่าจะมืดค่ำนะก็ไปมันมีงานบุญ ก็คุยสาวมั่งอะไรมั่ง ตามไป แล้วก็พอเริ่มกลางคืนมาก็เข้าไปก็ดูมีมหรสพหลายอย่าง ดูมันก็สนุกสนานมีหมอลำมีอะไรทีนี้มันอยู่ไกลบ้านเราอะนะ
อือฮึ
มันระยะทาง9 โลอะ ทีนี้มัน 4-5 ทุ่มก็โอเคอยู่ คนก็เยอะอยู่อะไรเยอะอยู่มันก็อากาศมันก็เดือน3มันก็จะหนาวอยู่ คนก็เริ่มทยอยกลับไปมั่ง 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนคนก็เริ่มไปกันหมดแล้วจะไปกันมั่งอะไรมั่ง ทีนี้เรา บ้านอยู่ไกล จะทำยังไงหาที่นอนไม่ได้
ครับ
หาที่นอนไม่ได้ไม่รู้จักใคร
ครับ
ไอตอนไปก็โอเคอยู่ไอตอนขากลับจะเอายังไงวะ
อือฮึ
ไม่มีที่นอน เอายังไงมันจะเที่ยงคืนแล้วอ่ะเอาดูให้มันนั่นสว่างไป มันก็ไม่สว่าง มันดูแล้วคนมันก็เริ่มกลับกันหมด แล้วจะไปอยู่กับใครไอ้น้องหมอลำก็ เล่นอยู่ไอ้มวยก็จบ วงดนตรีก็จบอะไรก็เหลือแต่อย่างเดียวเขาก็กลับกันหมดแล้ว ง่วงนอนเอาไง เรากลับกันดีกว่า มันก็ดึกมันก็มืดมันก็ทางก็เปลี่ยวต้นมุงต้นไม้ข้างทางเนี่ย มันน่ากลัวเพราะว่ามันมีชื่อเสียงไอ้ตรง มันจะมีอยู่คนตายบ่อย มันจะมีอยู่เป็นเนิน เป็นเนินแล้วโค้ง อันนั้นเขายิงกันตายมั่งอะไรมั่ง ยิงเจ้ามือหวยตาย
อา <chuckles> ครับ
<laughs> แต่เราก็กลัวอยู่แต่เอายังไงดีครับมันก็ต้องกลับ เอาโอเคไฟข้างทางก็ไม่มีอยู่แล้ว โอเคไปเราไปขี่มอเตอร์ไซค์มันก็มีแค่ไฟท้ายก็ไม่มีมีแค่ไฟหน้าก็ สว่างมั่งไม่สว่างมั่งก็ต้องเบิ้ลเครื่องไป
ฮะ ฮะ
ไปเป็นหลุมเป็นบ่อตกหลุมมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยๆทีนี้ก็ไปถึงประมาณกลางทาง มันจะเป็นขึ้นเนินที่มันมีข่าวที่ว่าก็ยิงกันตายอะไรตรงนั้นนะตรงนั้นนะ
โอ้โหเป็นข่าวด้วย
เป็นข่าวด้วย
ใครเป็นข่าวด้วยอืม
ครับดักยิงเจ้ามือ ชิงทรัพย์ไป ขายหวย พอขึ้นเนินขึ้นไปมันเนินมันก็สูงมันลาดชันมันยาวขึ้นไป
ครับ
ยาวไปแบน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 ขึ้นไปพอถึงเนินตรงนั้นแหละ พูดเลยขนลุกเลยถึงเนินอ่ะไฟมันก็ส่องไปข้างหน้า ต้นไม้ หรือไม้พงไม้ไผ่ไม่มีอะไรเลยแต่ชุดนอนอ่ะ ชุดคลุมท้องอ่ะชุดยาวสีม่วงเลย มันไปอยู่กลางถนนอ่ะมันเหมือนแขวนแต่ไม่มี
ไม่มีเชือกเหรอ
ไอ้แน่ๆเขาเรียกไอ้ไม้แขวนเสื้อ
อ่า
ไม่มีเลย
กลางถนน
ไปอยู่กลางถนน แล้วไอ้ซ้ายก็หลุม ขวาก็หลุม
อืม
มันเหมือนแบบ ไอ้ดักรอเราอีกแน่ๆเลยก็จอดพากันเอาไงดี มันก็ปลิวอยู่งั้นแหละ
อ๋อ
ปลิวอยู่งั้นแหละอยู่กลางมันล่องกลางเนี่ยมันจะเป็น ถนนดี
ฮะ
ถ้าซ้ายนี่ตกหลุมนี่ไปล้มแน่ๆมันเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำขังมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ผมก็อยู่ข้างหลังมันขี่ เอา <laughs> ผมก็มองอยู่เนี่ยเฮ้ยเอาไงดีเฮ้ยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวกูจะบิดให้นั่นเลยมันเป็นคนขี่มันบุกอยู่แล้ว
ฮะ
ผมก็กอดเอวมันอยู่อย่างนี้แหละ
ฮะ
เอาก็เอา มันก็บิดเต็มที่เลย ผมเลยหลับตาไปอย่างเงี้ยเชื่อไหมไอ้ที่ไอ้ผ้าไอ้คลุมท้องด้วยไอ้ชุดท้องอ่ะ
อ่า
มันปลิวเข้าโดนหูผมเนี่ยตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
ผมนั่งท้ายสุดกะไม่ให้ผีนั่งเลยนะ
เออ
ผมกะกลัว
<chuckles> อ่า
มันเห็นชุดหูมันยาวเป็นเกือบ2 เมตรนั่นนะ
โอ้โห
แล้วมันไปห้อยได้ยังไง
เท่ากับว่ามันลอยอยู่
ไม้ไผ่ มันลอย เหมือนคนตากผ้า
แต่มันไม่มีเชือกไม่มีแกะไม้แขวนเสื้อไม่มี
แต่ไม้ไม่มีเชือกไม่มีอะไรลอยอยู่งั้นอ่ะชุดท้องโอ้ยสีม่วง โอ้ยตายแล้ว
สีม่วงทั้งชุดเลย
สีม่วงทั้งชุดเลยชุดท้อง
อืม
ชุดคนท้องเลยแต่ไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วเพราะว่ามอนไซค์เห็นแต่ชุดมอนไซค์เนี่ย
เห็นแต่ชุด
คือมันเบิ้ลไว้เพื่อว่าให้ไฟมันสว่าง มันลดไฟมันถ้ามันเบาเนี่ยมันจะไม่สว่าง
อ่า
พอบิดบิดบิดไปเงี้ยมันจะลอยอยู่งั้นแหละ
อ่า
ปลิวอยู่งั้นแหละ
อ่า
ชุดท้องอ่ะ2 เมตรประมาณ2 เมตรยาวด้วย
อ่า ละหูเราไปเลย
ลาหูไปเลยผมไม่วางเลยผมกอดเอวมันอยู่นี่มันก็บิดมันบอกว่าเฮ้ยพอบิดผ่านไปไปนู้นไปไกลบิดไปไกลมากเลยบิดอย่างเดียวมันขี่มอเตอร์ไซค์เก่ง
เออ อืม
ผมก็โหทั้งหัวหลุมเหลิมอะไร จน
บิดแบบไม่คิดชีวิต
บิดไม่คิดชีวิตเลยบิดจนไม่ต้องคุยกันแล้ว
อ่า
เอาทีนี้แบบไปถึงบ้านเลยคิดถึงบ้านพากันอยู่เงี้ย เฮ้ยมึงบิดยังไงมึงบอกกูหลับตา
อ่า
มันหลับตาบิด มันบอก
อืม
มันผ่านหน้ามันไปเลยมันบอกมันผ่านนี่ผมก็ผ่านก้มไปอย่างนี้เลย มันผ่านไปเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย กลางคืนนี้ส่วนมากเส้นทางเนี้ยจะไม่มีใครไป
ฮะ อ่า
โดนกันทุกคนเขาบอก
อืม โดนกันทุกคน
โดนหลอก
โดนหลอกก็แต่อาจจะไม่ได้เจอลักษณะเดียวกับแบบที่พี่เจอหรือเปล่าหรือแบบเดียวกัน
ครับผม มันไม่แน่ มันบางคนเขาก็บอกว่ามันมีนก ตัวใหญ่ๆเขาบอกว่า
อ๋อเจอแบบแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยเหรอ
แตกต่างกันไปเจอนก บินมาแล้วก็เข้าล้อหน้าปึ๊บ พอจอดไม่มีอะไร
คุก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 ไม่มีอะไร
บางคนก็เจอ
อ๋อ เออจะเฉพาะตรงนี้จุดนี้อ่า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 แล้วไงต่อว่าไปถึงบ้านแล้ว
มัน เฉพาะตรงนี้จุดนี้ ถึงบ้านแล้วก็ไปถามกันอย่างงุ้นยังเอายังไงบอกหูชุดคนท้อง มันไปถามให้คุณลุงคนใหญ่ดีมันเป็นชุดคุมท้องแล้วที่นี้ก็ไอ้ ตรงนั้นก็มีคนตายเยอะมันเป็นเนินบางทีรถเบรกแตกมั่งคว่ำมั่งอะไรมั่งตายเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนมาก คนที่มาจากต่างจังหวัดหรืออะไรอ่ะรถ จะมีแค่คันเดียวถึง6 โมง หลังจากนั้นคุณต้องหาที่นอนแถวบ้านผม
อืมอืม
พอไปไม่ได้ไม่มีใครไปจ้าง100 200ไม่มีใครไปเลย
อืม
ถ้าไปคุณต้องหาที่นอนให้
อืม
เสียตังค์ด้วยแล้วหาที่นอนให้ด้วย <laughs> มันเป็นป่า
อ่า
หมู่บ้านเนี้ย9 กิโล เราก็อยากเที่ยวนะมัน5 วัน 5 คืนคืนแรกไปก็มีเหมือนหมอรสพเยอะแยะ ไอ้ขากลับนี่เนี่ยก็รู้อยู่ว่า
อืม
มันตรงเนี้ยมันเคยหลอกคน ผีหลอกเยอะ
นี่คือแบบเจอแบบได้สัมผัสกับชุดเลย
ได้สัมผัสชุดเลยปลิวผ่าน มาอย่างนี้เลย
ลากหูไปก็เรียกลากหูไปเลยใช่ไหมโดน
ลากหัว มันไม่มีอะไรห้อยเลย อยู่กลางถนนนั้นได้ยังไง
เออเท่ากับมันลอยอยู่อะแหละ
ลอยอยู่แล้ว
แล้วพี่แปลกใจไหมตอนแรกมันลอยอยู่ได้ไง
แปลกใจ
มันต้านแรงโน้มถ่วงโลกได้ไง
ตอนมันจอดว่าพอมันจอดปั๊บเนี่ยไอ้ ลูกพี่ลูกน้องมันจอดปั๊บเฮ้ย
<laughs> เออ
มึงเห็นอะไรไหมเขาบอก ฮะเฮ้ยเห็น เอาไงดีมันก็ห้อยปลิวอยู่งั้นแหละ
อืม
มองมันปลิวได้ไงมันอยู่กลางถนนเลย
อืม
ทั้งที่ไม่มีต้นไม้ไม่มีไม้แขวนซุงแขวนเสื้อ มันเหมือน
นี่แต่ชุดล้วน
มีแต่ชุดเพราะว่าไฟมันส่องไป ถ้าไฟมันส่องไปสงสัยจะมีเงาอยู่แหละ
ๆแหมจะเบี่ยงเบี่ยงมาหน่อยซ้ายขวาก็ไม่เอาเลยใช่ไหม
เบี่ยงไม่ได้เลย มันเหมือนแบบว่า
ตรงใจอยู่ตรงกลางตรงนั้นเพราะตรงนั้นเป็นดีดีหน่อย
มึงเบี่ยง ต้อง มันอยู่แค่นี้
พื้นดินดีหน่อย
ไอ้ซ้ายนี่ก็หลุม
เออ
ไอ้ขวาก็หลุม
หลุมเลน
ไปทางนี้
อ่า
ล้มแน่นอน
อ่า
โอ้ย
วัดใจ
วัดใจแล้ว
<laughs> โดนผีวัดใจเหรอ
วัดใจ
อ่าฮะ
มันทำยังไงมันมีถ้าจอดกันนะจอดคุยกันนะเอายังไงดี
อ่า ฮะ อ่า
ก็ปิวอยู่งั้นแหละเอายังไงดี มันก็มองไปแล้วก็เห็นแล้วหลุม ขวาก็หลุม
สมัยนี้นะเขาจะแบบเขาจะทำแบบเหมือนกับว่าอย่างเหมือนหัวผีกระสือก็เอาหัวพวก อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรพวกที่แฟชั่นน่ะเอามาใส่แล้วก็ใส่โดรนแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ลอยไป อาจจะเจอแบบนี้หรือเปล่าภาพนั้น
อุ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
เหรอ
มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไปลอยอยู่กลางถนน
อ่า
ชุดคลุมท้องมันชุดสวยด้วยนะสีม่วงยาวด้วย
อืม
ชุดคลุมท้องเลย
อืม
คนท้องเลยแหละ
คือมันมีสัมผัสด้วยนะคือ
มีสัมผัสด้วย
มีสัมผัสคือไปโดน
โอ้โห ก้มกันอย่างนี้มันก็ไปอย่างนี้มันวิ่งตรงเลย
อืมดีดีดีนะไม่ล้มนะ
ระยะทางที่
อืม
จอดคุยกันอยู่ตรงนี้ประมาณ50 เมตร
อืม อืมดีนะไม่ล้มนะพี่นะ
50ไม่ล้ม
โอ้โหถ้าล้มนี่ตายคือแบบวันนี้ดีฟอร์แย่เลยนะ ฮะ
มันเหมือนแบบว่าเฮ้ย มันต้อนรับเราแล้วประมาณตีสองอ่ะ
อืม
ตีสองเนี่ยเงียบแล้ว
อ่า หลังจากวันที่เจอนั้นได้ผ่านเส้นทางนั้นอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่ผ่านเลยเหรอเอ้ามันจำเป็นต้องผ่านหรือเปล่า
ไม่ผ่าน มันผ่านได้กลางวัน แต่ถ้ามืดหน่อยหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยอย่าไป
ไม่ไปแล้ว
ไม่มีใครกล้าไปแล้วทั้งหนุ่มหมู่บ้านที่ผมไปเนี่ยเขาก็ไม่กลับมาเขาไม่มาเลย
อ่ะก็คือไปแล้วก็ไปนอนค้างกับเพื่อนหรืออะไรก็ว่าไป
คือนอนค้างเลยอะไร เขาจะมีใครออกมาหรือแม้แต่มาเอ้ยพี่ไปส่งหน่อยให้200ไปบ้านเนี้ยอุ้ยมีใครไปหรอก
อ๋อ อืม
ไม่มีใครไปสักคน
อืม
จ้างมอเตอร์ไซค์ไปคือต้องหาที่นอนให้เขาอะ
อืม
ให้เขานอนดีกว่าแล้วก็เช้าก็เดี๋ยวก็ค่อยรอรถเอา
อืม
รถไม่มีไม่กี่คัน
มันลอยอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยเลยนะ
นิ่งเลยแล้วก็มันลมเหมือนพัดอะ มันพัดอะมันพัดเดี๋ยวจะปลิว
โอ้มีแต่ชุด
สีม่วงมีแต่ชุด
ไม่มีตัว
ไม่มีตัว
ไม่เห็นหน้าเห็นตัว
ไม่เห็นหน้าเห็นหน้าเพราะว่าไฟ อาจจะเป็นที่ไฟรถหรือเปล่าไม่รู้
ฮะ
ส่องไปที่ชุดเลยอะ เบิ้ลอย่างนี้เลยไฟมันจะสว่างมอเตอร์ไซค์อะ มันต้องเบิ้ลอะเพราะว่าถ้าไม่เบิ้ลกับไฟก็หลีลงหลีลงต้องเบิ้ล
อืม นี่เป็นประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงเลย
เราเจอสองคน เพื่อนที่ขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
เขาก็เห็นเหมือนกันกับพี่
เห็นเขาเป็นคนขี่เลยเอายังไงดีจอดคุยกันอย่างนี้เบิ้ลอยู่งี้เลย เอามองไปแล้วมึงเห็นไหมบอกตอนแรกผมก็นั่งไปอยู่ข้างหลังนะมันเห็นแล้วพอขึ้นเนินปั๊บมันเห็นเลย
ครับ
ผมก็เห็นเลย
อืม
ลอยอยู่กลางถนนอย่างเดียว
อืม
มันเป็นไปได้
อืม
<laughs> ลอย ไม้แขวนเสื้อมีไปถามกลับไปบ้าน ไปคุยให้แม่คุยให้ใครฟังก็บอกโอ้ไม่มีใครอยากไปหรอก เช่นนั้นน่ะ หลังจากมีงูมีงานอะไรผมไม่ผ่านเลย
อืม ไม่ผ่านเลยกลางคืน
คือหานอนบ้านเขา
ก็คือเอาก็ไปก็ไปกลางวัน
ต้องไปหานอนบ้านเขาแต่วันก่อนหาที่นอนก่อน
อืม อืมแล้วพี่คิดว่าเขา มาทำให้พี่เห็นอย่างนั้นเพราะอะไร
คือหลอก <laughs> หลอกเลย
หลอกเลยใช่ไหม ตีฟันธงเลยว่าหลอก
หลอกเลย
อืม
หลอกแบบผม ประสบการณ์เรื่องผีได้เจอมันมีหลายเรื่องนะที่ผมจะเล่า
อ่าฮะ
ยังมีอีก
อ่า
นี่ถึงสว่างเลยนะถ้าผมจะเล่าเนี่ย
จริงเหรอ
มันเป็นคือ
คือเจอบ่อยๆอย่างนี้เราคิดมองสะท้อนกลับยังไงกับตัวเรา
แต่เขาไม่ได้เป็นรูปคนรูปอะไรนะแต่เขาเป็นรูปอย่างอื่นเป็นสัตว์อย่างอื่นนะชวนให้เราไปเรื่อยๆจนถึงสว่าง
อ่า อ่า อ่าไม่พี่เจอบ่อยๆที่พี่เล่าเนี่ยพี่บอกพี่เจอบ่อยๆเนี่ย พี่มอง มองตัวเองยังไงว่าทำไมเราถึงเจอบ่อยเคยถามไหม เคยถามตัวเราไหม
มันก็ ไม่เคยถามนะทำไม
หรือมีคนอื่นเขาเจอแบบเราบ้างอย่างเงี้ย
ก็มีนะแต่เขาไม่ได้เจอบ่อยเหมือนผม
เหรอ
ผมนี่มันเป็นอะไรที่เจอบ่อย
อ่า
เจอบ่อยมาก เรื่องผีนะ
อ่า ส่วนใหญ่แล้วที่เจอลำพังหรือว่ามีเพื่อนร่วมเจอด้วย
ก็มีนี่สองคนเนี่ยที่เจอร่วมกัน
อืม
แล้วก็เจอคนเดียวไปเดี่ยวๆมั่งขับรถมั่งอะไรมั่งมีเจอ
ยังพอมีเวลา เรื่องที่พี่เจอเนี่ยนะไอ้ที่ว่าเป็น ชุดเนี่ย มีสักเรื่องไหมที่แบบว่าที่เป็น ใกล้เคียงกับเรื่องเนี้ย
ใกล้เคียง
คล้ายๆกับเรื่องเนี้ย
คล้ายๆกับเรื่องนี้ก็เรื่องที่สามที่จะพูดเนี่ยอยู่
อ๋อ
คลองเก้านี่เอง
อ๋อแต่เรื่องนี้ต้องเอาเล่าวันหน้า
เมื่อ 3 ปี ครับผม
เวลาเนี้ยตอนเนี้ยเวลาเหลืออยู่นิดเดียวเอง
ครับผม
มีไหมสักเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเจอแปลกๆขับรถไป
ก็มี
อะไร
ที่
สั้นๆสั้น
ไปจอดทับที่คนตายใหม่ๆ
ๆอ่า
ไปนอนมันง่วงนอน แต่เราไม่รู้ว่ามันตรงนั้นเขาตายเขาขีดไว้เราไม่เห็นมันไม่ไหวแล้วอ่ะต้องจอดสัก10 นาที
อ่าอ่า อ่า
จะนอนสักหน่อย
อ่าฮะ
อันนั้นก็เจอเต็มๆที่ระยอง ประมาณตี 3
อ่า คือ
มันไม่ไหวแล้ว
อ่าเจอที่เจอยังไงเข้ามาให้เห็นเลยยังไง
ต้องจอดแล้ว คือไม่เห็นแต่มันลูบรถแล้วก็ผลักรถ หกล้อใหญ่
โอ้
ผมนอนผมนั่งนาฬิกาไว้มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
ต้องพักสัก10 นาที
อ่า
คือ ตั้งเวลาอะไร10 นาที
ว่า
สตาร์ทเครื่องเลย
จะให้เล่าสักหน่อยเวลาหมดนะครับ
ครับผม
ทีมงานแจ้งเวลามาว่าเวลาหมดงั้นเดี๋ยวเอาไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่กระปอม
ครับผม ได้ครับ กระป๋อมครับผม
เป็นอย่างสูงนะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ตรง
ครับผม
ให้ฟังผมและทุกๆท่านที่อยู่ที่รับชมรายการนี้อยู่นะฮะได้ฟังก่อนนอนนะฮะเป็นเพื่อนในยามค่ำคืนสำหรับบางคนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่า เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งผมตั้งแต่ฟังการเล่ามาหลายๆคนเนี่ยเคสที่ว่าเห็นเป็นชุดลอยอยู่กลางอากาศเนี่ย
ครับผม
ยังไม่เคยเจอใครเล่านะไม่ซ้ำแบบใครเลยนะอันเนี้ย
ชุด ไม่ชุดนี้คือ ผมยังติดตาตั้งแต่หลายปีเลย
ฮะ
ผมจำตลอด
โอ้ครับครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่เท่าที่คุณเห็นนะครับพบกับเราใหม่นะครับสำหรับค่ำคืนต่อไปในคืนเล่าผีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
โลกแห่งความตายที่ผู้คนพูดถึงกันมากมาย แท้จริงแล้วคือภพภูมิใหม่ที่วิญญาณแต่ละดวงจะต้องเดินทางไปพบเจอ ไม่ใช่ปลายทาง แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางรูปแบบใหม่ ซึ่งไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ จากคำบอกเล่าของผู้มีประสบการณ์ใกล้ความตายล้วนสะท้อนสิ่งเดียวกันว่า สิ่งเดียวที่จะติดตามไปกับเราได้ คือบุญกุศล ไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ยศถา แต่คือคุณความดีที่เราสั่งสมไว้ด้วยใจบริสุทธิ์ บุญนั้นจะเป็นเกราะคุ้มภัย ปกป้องเราจากความมืดมิด นำทางให้ข้ามผ่านสิ่งชั่วร้ายที่อาจรอเราอยู่เบื้องหน้า ดังคำโบราณว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครช่วยเราได้จริง นอกจากสิ่งดีงามที่เราทำไว้ด้วยตนเอง สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีแค่ที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น